หวานใจของผมตอนที่ 49-51 ค่ะ เริ่มจากความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่นายเอกบอกให้ลุงของเขาช่วยหาพินัยกรรมของปู่ของเขาให้กับนายเอก แล้วลุงของเขาก็ได้ตกลงกับนายเอกว่าเขาจะหาพินัยกรรมนั้นให้เจอ แล้วเขาก็เดินเข้ามาหานายเอก ใช้นิ้วของเขาสัมผัสที่ริมฝีปากของนายเอก และพูดว่าเซียวหลัน ผมรู้ว่าคืนนี้เธอคงไม่มีความสุขมากนัก แต่แล้วนายเอกก็หันหน้าหนีและพูดว่าลุงถึงเวลาที่คุณจะต้องออกไปแล้ว พอได้ยินนายเอกพูดอย่างนี้ ลุงของเขาก็ได้แต่ตกลงกับนายเอก แล้วเขาก็เดินออกไป แต่ขณะนั้นเขาก็ยังไม่ลืมที่จะหันมามองนายเอก พอลุงของเขาออกไปแล้ว นายเอกเขาก็โมโหกำหมัดไว้แน่นน่าขยะแขยงเหลือเกินน่าขยะแขยงมาก พูดแบบนี้ซ้ำๆ แล้วเขาก็หันมามองที่ประตูด้วยสีหน้ารังเกียจ ทุกวินาทีที่อยู่กับเขาช่างรู้สึกน่ารังเกียจเหลือเกิน เขายิ่งพูดยิ่งโมโห ยกมือขึ้นมาและกัดที่นิ้วมือของตัวเอง และเตือนตัวเองซ้ำๆ ลินหลันคุณต้องใจเย็นๆไว้ ใจเย็นๆ อย่ากังวล ทุกอย่างเป็นไปตามแผน ขณะที่นายเอกกัดนิ้วมือของเขาจนเป็นบาดแผลอยู่นั้น ขณะนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เขาหันมาก็เห็นว่าเป็นพระเอกโทรมา แล้วเขาก็กดรับสาย พระเอกก็ถามนายเอกว่า ลินลัน คุณกลับถึงโรงแรมหรือยัง นายเอกก็ยิ้ม ใช่ ผมกลับถึงแล้ว ลินลัน ผมคิดถึงคุณมาก ฮันซิว ผมก็คิดถึงคุณเช่นกัน ลินลัน คุณพูดจริงใช่ไหม คุณคิดถึงผมมากเท่าไหร่ แล้วนายเอกก็บอกให้พระเอกปิดตา ฮันซิวปิดตาของคุณสิ แล้วพระเอกก็ยกมือขึ้นมาปิดตาของเขาไว้ ลินลัน มันลึกลับขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วสักพักนายเอกก็พูดกับพระเอกว่า ฮันซิว คุณสามารถเปิดตาได้แล้วตอนนี้ พอพระเอกเอามือออก มองเข้าไปที่หน้าจอแล้วเขาก็ตกใจจนตาโตขึ้นมา แล้วกระโดดลุกขึ้นมาอ่ะลินลัน ฮันซิว แค่นี้พอที่จะแสดงให้เห็นว่าผมคิดถึงคุณมากแค่ไหนได้ไหม แล้วพระเอกก็พูดว่าต่ำลงอีกนิดหน่อยสิ แล้วนายเอกก็ส่องต่ำลงมา เห็นส่วนโค้งของเขาทำให้พระเอกใจเต้นแรงมาก แต่แล้วเขาก็พูดว่าลินลัน ผมว่าคุณไม่ควรทำแบบนี้ แต่นายเอกกลับพูดว่า เพราะตอนนี้ผมอยากจะทำอะไรที่มันกล้าหาญสักหน่อย ลินลัน ผมรู้ ผมควรจะถามคุณว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนี้จิตใจของผมไม่สามารถจัดการกับเรื่องนั้นได้จริงๆ และผมได้นัดกับจิตแพทย์ให้คุณแล้วพรุ่งนี้ คืนนี้คุณสามารถทำเป็นบ้านนิดหน่อยได้ พอได้ยินพระเอกพูดอย่างนี้นายเอกเขาก็หัวเราะออกมา ถ้าอย่างนั้นคุณควรฟังผมตอนนี้ และจงเป็นคนดี เลิกทำเฉยซะ แล้วพระเอกก็ส่องลงมาที่ส่วนล่างของเขา ตามที่คุณพูดนะพี่ชาย วันต่อมาที่โรงพยาบาล พระเอกเขามาถึงที่โรงพยาบาลแล้ว เขาใส่หมวกและปิดหน้ามิดชิด และยืนรอนายเอกอยู่ สักพักก็มีคนมาตบที่ไหล่ของเขาเบาๆ ผมอยู่ที่นี่ แต่พอพระเอกหันไปก็ไม่เห็นใคร แล้วนายเอกก็โผล่มาที่ข้างๆของเขา และจับแขนของเขาเอาไว้ พอเห็นอย่างนี้พระเอกก็ถามนายเอกว่า ลินลัน คุณยังคงมีอารมณ์อยากจะพูดตลกอยู่ เขาสังเกตเห็นคุณไหม ฮันซิวคุณไม่ต้องกังวล เพราะว่านายเอกบอกให้ทางยวนไปนอนอยู่ที่ห้องของเขา ปลอมตัวเป็นเขาแล้ว ส่วนทางหยวนพอเขาได้มานอนอยู่ที่โรงแรมเขาก็ดีใจมาก เสี่ยวหลันสุภาพเกินไปแล้ว ถึงขั้นขอให้ใครสักคนช่วยนอนที่โรงแรมเลยเหรอ นี่ถือว่าเป็นงานที่ดีเลยนะ และทางหยวนก็นอนอย่างสบายใจอยู่ที่ห้องของนายเอก พอได้ยินนายเอกพูดอย่างนี้ พระเอกก็พานายเอกเข้าไปหาหมอ พอเดินเข้าไปในโรงพยาบาล นายเอกเขาสังเกตเห็นหมอ และพยาบาลที่ยืนอยู่ตรงนั้น ก็ทำให้เขารู้สึกกลัวขึ้นมา จนมือของเขาสั่น หันซิ่ว ผมยังรู้สึกกลัวโรงพยาบาลนิดหน่อย พอเห็นว่านายเอกกลัว พระเอกก็จับมือของนายเอกเอาไว้และพูดว่า ครั้งนี้มันแตกต่างออกไป คราวนี้ผมอยู่เคียงข้างคุณแล้ว พอได้ยินพระเอกพูดอย่างนี้นายเอกก็มีกำลังใจขึ้นมานิดหน่อย พอตรวจเสร็จแล้วหมอก็พูดให้พวกเขาฟังว่า จากผลการตรวจสอบที่หลากหลาย แม้ว่าจะมีกรณีเช่นนี้อยู่บ้างก็ตาม แต่จริงๆ แล้วเกิดขึ้นได้ยากทีเดียว พอได้ยินหมอพูดอย่างนี้นายเอกเขาก็ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่หันไปมองหน้าหันซิ่ว แล้วพระเอกก็พยักหน้าให้กำลังใจนายเอก แล้วเขาก็ถามหมอว่า คุณหมอคะ อาการป่วยทางจิตของเขา จะทำให้สภาพเขาแย่ลงไหมคะ แล้วหมอก็ตอบพระเอกว่า ไม่น่าเลย นอกจากนี้เราไม่ได้เพิ่งพูดไปเหรอว่าทั้งสองคนสามารถโต้ตอบกันได้ตามปกติก่อนหน้านี้ อาจจะมีปัจจัยกระตุ้นอื่น ๆ อีกหรือไม่ เนื่องจากมีแหล่งที่มาจึงสามารถจัดการได้ คุณสามารถลองเอาชนะปัจจัยการกระตุ้นนี้ และกระบวนการฟื้นตัวของคุณอาจเร็วขึ้นเล็กน้อย นายเอกเขาก็ลังเล เขาไม่รู้ว่าเขาจะสามารถเอาชนะมันได้หรือเปล่า แล้วหมอก็พูดว่า ฉันจะจ่ายยาให้คุณ ปฏิบัติตามเป็นเวลา2 เดือน แล้วค่อยกลับมาติดตามอาการ ขณะนั้นนายเอกเขาก็ยังมีความกลัวอยู่ในใจกับกัดที่ริมฝีปากของตัวเอง พอพระเอกเห็นอย่างนี้ เขาก็จับที่ไหล่ของนายเอกเบาๆและพูดว่า ลินลัน ที่เหลือให้ผมจัดการ ผมจะไปเอายามาให้คุณ คุณไปอาบแดดบนสนามหญ้า แล้วรอผมนะ จากนั้นนายเอกก็เดินออกมาที่หน้าโรงพยาบาล และนั่งอาบแดดอยู่ที่สนามหญ้า ขณะนั้นเขาก็ยังกลัวและกังวลมาก เขายกมือขึ้นและกัดที่นิ้วมือของตัวเองโดยไม่รู้ตัว พอพระเอกรับยาเสร็จ แล้วเขาก็เดินออกมา เห็นว่านายเอกนั่งกัดมือของตัวเองอยู่ แล้วเขาก็เรียกนายเอก พอได้ยินเสียงพระเอกเรียกเขา นายเอกก็หันไปมองหน้าของพระเอก แล้วพระเอกก็รีบมาดูบาดแผลของนายเอก ที่นายเอกเพิ่งกัดไปนั้น ลินลัน คุณวิตกกังวลมากขนาดนั้นเลยเหรอ พอนายเอกเห็นมือของตัวเองมีบาดแผล เขาก็คิดว่า ผมเผลอกัดมันตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมผมถึงไม่รู้สึกตัว แล้วพระเอกก็บอกนายเอกว่าให้นายเอกรออยู่ที่นี่ เขาจะไปเอาพลาสเตอร์มาติดให้นายเอก แต่นายเอกกลับจับแขนเสื้อของพระเอกเอาไว้และพูดว่าอย่าไปนะฮันซิว แล้วเขาก็ร้องไห้ออกมา ฮันซิว ผมรู้สึกเหมือนว่าผมคงจะไม่ดีขึ้นเลย ทำไมลินลัน เราตกลงกันแล้วว่าจะไม่พูดแบบนั้นอีกต่อไป คุณจะดีขึ้น คุณคิดแบบนี้ เพราะภาวะซึมเศร้าเท่านั้น แต่ฮันซิว ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาชนะมันได้อย่างไร ผมรู้สึกเหมือนว่าผมอาจจะฆ่าเขา พอยิ่งเห็นนายเอกเป็นแบบนี้พระเอกเขาก็ยิ่งสงสารนายเอกมาก ผมเคยคิดว่าอาการป่วยของลินลันเป็นเพียงการแสดงละครเกินเหตุ แต่หลังจากวันนั้น ผมรู้จริงๆว่าเขาสามารถลาจากโลกนี้ได้ตลอดเวลา เพราะอารมณ์พวกนั้น แล้วพระเอกก็นึกถึงวันนั้นที่ริมน้ำลินลัน ผมไม่ใช่เด็กคนเดิมอีกต่อไปแล้ว เมื่อ3 ปีก่อน ที่ชอบงอแงเมื่อมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น ผมต้องเผชิญกับเจ้าอสูรกินอารมณ์ตัวนี้ร่วมกับลินลัน ลินหลันเปราะบางมากอยู่แล้ว ถ้าผมไม่มั่นคงอยู่เคียงข้างเขา เขาอาจจะล้มลงได้ทุกเมื่อ แล้วเขาก็กุมมือนายเอกเอาไว้และพูดว่าลินหลันมองมาที่ผม คุณจำสิ่งที่หมอบอกได้ไหมตราบใดที่เราใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น เมื่อคุณคุ้นเคยกับกลิ่นของผมแล้ว จิตใจของคุณจะตอบสนองในเชิงบวกช้าๆ แต่ฮันซิ่วผมไม่สามารถแม้แต่จะสัมผัสคุณได้อย่างอิสระ แล้วนายเอกก็ยกมือขึ้นจะสัมผัสใบหน้าของพระเอกด้วยมือที่สั่นเทา พอเห็นนายเอกเป็นแบบนี้พระเอกก็พูดว่าแล้วผมจะเป็นคนสัมผัสคุณเอง คุณเป็นคนดีที่สุดและจิตใจดีที่สุดที่ผมรู้จัก คุณคือความรักของผม แล้วพระเอกก็โน้มตัวเข้ามาจูบที่แก้มของนายเอกเบาๆ ขณะนั้นพระเอกก็คิดซ้ำๆ ผมผ่านวันที่ไม่มีคุณมามากพอแล้ว เพื่อให้เขาอยู่ข้างๆผม ผมก็ต้องช่วยรักษาเขาก่อน หลังจากนั้นต่อมาที่บริษัท นายเอกพูดกับพระเอกว่าภายหลังจากระยะเวลาการสอบสวนนี้ บริษัทได้ตัดสินใจที่จะระงับการทำงานของผู้จัดการทั่วไป คนปัจจุบันนายหันซิ่วเพื่อให้ความร่วมมือกับการสอบสวนที่เจาะลึกยิ่งขึ้น พอได้ยินนายเอกพูดอย่างนี้พระเอกเขาก็โมโหกำหมัดไว้แน่น ลินลัน นี่คุณเพิ่งพูดอะไรลงไปนะ ลินลัน คุณเป็นเพียงผู้ถือหุ้นที่ถูกเสนอชื่อ เป็นหุ่นเชิด คุณมีสิทธิ์ตัดสินใจระงับผมได้อย่างไร แล้วนายเอกก็พูดอย่างเย็นชาว่าผู้ถือหุ้นในนามก็ยังคงเป็นผู้ถือหุ้นตราบใดที่ชื่อของผมปรากฏอยู่ในทะเบียนของบริษัท คุณต้องปฏิบัติตามการตัดสินใจของผม นี่คุณมันมากเกินไปแล้วนะ ขณะที่พวกเขาทั้งคู่โมโหจ้องมองตากันอยู่นั้น เอาล่ะทุกคนกำลังคิดถึงอนาคตของกลุ่มอยู่ ประธานฮั่นเสี่ยวหลานค่อนข้างเป็นมืออาชีพในด้านการปฏิบัติตามกฎระเบียบขององค์กร คุณควรฟังคำแนะนำของเขา แล้วพระเอกก็หันมาพูดกับลุงของนายเอกด้วยความโมโหว่าพวกคุณสองคนลุงกับหลานเล่นบ้านกันอยู่เหรอ แม้แต่แสดงละครด้วยซ้ำพอเหอฉีได้ยินพระเอกพูดอย่างนี้เขาก็โมโหมาก ประธานฮั่นคุณพูดแบบนี้มันหมายความว่าอย่างไร แล้วพระเอกก็พูดแบบไม่เกรงกลัวว่า ผู้ถือหุ้นที่อยู่เบื้องหลังของลินลันไม่ใช่แค่คุณคนเดียวเหรอหรือตอนนี้เขามีปีกแล้ว และเขาสามารถตัดสินใจแทนคุณได้แล้ว เหอฉีเขาได้ยินพระเอกพูดแบบนี้เขาก็โมโหมาก แต่เขาพยายามสงบสติอารมณ์ของเขาและพูดว่าประธานฮั่นหุ้น35%ของกลุ่มจดทะเบียนภายใต้ชื่อของเสี่ยวลันเขาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ แต่พระเอกกลับถามว่าแล้วนี่คือวิธีฟอกเงินสกปรกของคุณใช่ไหม พอได้ยินพระเอกพูดอย่างนี้เหอฉีเขาก็โมโหมาก แต่นายเอกกลับตะโกนขึ้นมาว่าฮันซิวพอได้แล้ว ก็เพราะความประมาทของคุณนี่เองที่ทำให้หุ้นของกลุ่มลดลงอย่างต่อเนื่อง ผมไม่สามารถทำงานกับใครที่ไม่เป็นผู้ใหญ่เหมือนคุณได้อีกต่อไปแล้ว แล้วนายเอกก็หันหลังและเดินเข้าไปที่ห้องของเขาลินลันคุณไม่กลัวว่าผมจะโทรเรียกตำรวจให้มาจับคุณจริงๆเหรอ แล้วเขาก็เดินตามหลังนายเอกเข้าไปที่ห้อง นายเอกเขาเดินเข้ามาถึงที่ห้องแล้วเขาก็โยนแฟ้มนั้นลงบนโต๊ะด้วยความโมโห แต่พระเอกก็เดินตามหลังนายเอกเข้ามา แล้วเขาก็ปิดประตูอย่างแรง แล้วพวกเขาทั้งคู่ก็กอดกันเอาไว้และจูบกัน พระเอกถามนายเอกว่าลินลันคุณคิดจริงๆเหรอว่าเขาจะเชื่อแบบนั้น ฮันซิวมันไม่สำคัญหรอก ตอนนี้ครอบครัวกำลังกดดันเขาอยู่มาก ถ้าเราทำแบบนี้ต่อไป เร็วหรือช้าเขาก็จะเชื่อ แต่ขณะนั้นนายเอกก็ปลดกระดุมเสื้อของพระเอก และปลดเนคไทของพระเอก พระเอกเขามองหน้านายเอกด้วยความหลงใหล แต่แล้วเขาก็ต้องกัดฟันตัวเองเอาไว้ เขาเดินถอยหลังออกห่างนายเอก พอเห็นพระเอกทำอย่างนั้น นายเอกก็ถามพระเอกว่า ฮันซิว คุณกำลังวางแผนที่จะเป็นพระภิกษุจริงๆเหรอ แล้วพระเอกก็พยายามควบคุมตัวเอง เขาจับที่ไหล่ของนายเอกสองข้างและพูดว่า ลินลัน ผมตรวจดูแล้ว ภาวะสิ้นหวังของคุณในปัจจุบัน เป็นสัญญาณว่าคุณยังป่วยอยู่ ไม่ใช่คุณต้องการมันจริง ๆ มันเป็นเพียงสัญชาตญาณของคุณที่มองหาความตื่นเต้น ฮันซิว แล้วคุณไม่ต้องการมันจริง ๆ ใช่ไหม พระเอกเขาพยายามควบคุมอารมณ์ของเขา ไม่ ผมไม่ต้องการ แล้วนายเอกเขาก็ทำท่าทางยั่วยวนพระเอก ฮันซิว คุณไม่ต้องการมันจริง ๆ เหรอ ถามพระเอกซ้ำอีก ขณะนี้พระเอกเขามองหน้านายเอกแล้วเขาก็คิดว่าลินลันเหมือนแมวขี้อ้อนจริง ๆ ลินลัน ผมบอกคุณแล้วว่าผมจะไม่ทำอะไรกับคุณ จนกว่าคุณจะหายจากอาการป่วยโดยสมบูรณ์ ผมไม่อยากทำให้คุณได้รับอันตรายมากไปกว่านี้ แล้วเขาก็จูบที่มือของนายเอก ลินลัน ให้เรียกมันว่าวันนี้ก็ได้โอเคไหม ถึงแม้ว่าคุณจะเถียงกับผมเมื่อกี้ก็ตาม มันทำให้ผมอยากกอดคุณออกไปที่สาธารณะจริง ๆ จบลงแล้วค่ะ ฝากติดตามตอนต่อไปนะ ว่านายเอกจะหายจากโรคที่นายเอกเป็นอยู่ได้ไหม และจะหายเมื่อไหร่ ฝากกดไลค์กดแชร์และสั่นกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่ออกมา หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ